ครับสวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตลาดโบเบ้นะครับ โบเบ้ทาวเวอร์นี่ครับ ดูเลย นี่คือหน้าตึกโบเบ้ทาวเวอร์นะครับ ยุคโควิดนะครับ เมื่อก่อนนี่โหยนักท่องเที่ยวเนี่ยมาพักที่โรงแรมนี้นะ คนจีนนี่มาเที่ยวเยอะเลยรถทัวร์นี่จอดเต็มเลยนะ โบเบ้ทาวเวอร์นะครับหรือว่าโรงแรมพินพาเลสเนี่ย นี่นี่คือตลาดโบเบ้นะครับนี่ วันเสาร์นะวันเสาร์นี่ปกติน่าจะคึกคักนะ แต่วันนี้มันไม่คึกคักเลย มันเงียบเงียบเหงาเหงานะยัง ไม่ค่อยมีคนนะนี่วันเสาร์นะ วันเสาร์อาทิตย์นี่คนจะเยอะนะครับ ก็มาเลาะกันอีกสักหน่อยนะครับวันนี้ผมมาส่งของให้ลูกค้าเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ก็จะกลับ ก็เป็นเส้นทางเดิมๆนะครับ เดิมๆซ้ำๆก็ออกมาถนน กรุงเกษมนะครับมาเลี้ยวซ้ายตรงนี้ แยกสะพานขาว เข้าถนนหลานหลวงนะครับ นี่คือถนนหลานหลวงนะครับ ช่วงสายๆนะครับของวันเสาร์วันนี้นะ รถเมล์สายห้าสิบเก้า วิ่งไปถึงนู่นเลยนะห้าสิบเก้านี่ ถึงไหนนะอันนี้ก็สายเจ็ดเก้า ถนนหลานหลวงนะครับ ท้องฟ้าสดใสมากเลยวันนี้ ใบไม้ก็เขียวนะครับเขียวชะอม ชะอุ่มนะครับ ตรงสี่แยกหลานหลวงนะครับเลี้ยวขวา ถนนจักรพรรดินะครับ จักรพรรดิพงษ์เนี่ย เลี้ยวขวาจะไปขึ้นสะพานพระรามแปดนะวันนี้ นี่ก็เป็นถนนนครสวรรค์ ถนนที่วิ่งอยู่นี่ก็เป็นถนนจักรพรรดิพงษ์นะครับ ไปออกลาดดำเนิน ตรงถนนลาดดำเนินนอกนะครับ ตรงแยกจปรเนี่ยข้างหน้านี่คือแยกจปร ถนนลาดดำเนินนอกนะครับ เขาตีเส้นจราจรใหม่นะชัดแจ๋วนะ นี่ครับสี่แยกจปร ตรงไปก็จะไป บางขุนพรหมนะครับ ไปขึ้นสะพานพระรามแปด ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป ฝั่งอรุณอมรินทร์นะครับไปฝั่ง ธนนู่นแหละ ถนนลาดดำเนินนอกนะครับเลี้ยวซ้ายก็จะไปผ่านฟ้า เลี้ยวขวาก็ไปสวนอัมพร ตรงไปขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น แยกวิสุทธิกษัตริย์นะครับ แต่ว่าไม่ไม่ขึ้นสะพานนะออกซ้าย ถ้าขึ้นสะพานนี่จะไปอรุณอมรินทร์ไป พุทธมณฑลนะครับ วันนี้สองท้องฟ้าสดใสสวยงามจริง ข้างล่างก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ วัดบางขุนพรหมน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ มุ่งหน้าขึ้นสะพานพระรามแปดนะครับ ถือว่าเป็นสะพานขึงนะครับที่สวยงาม มากอีกสะพานหนึ่งนะครับ เป็นสะพานที่มีลักษณะโดดเด่นนะครับ มีเอกลักษณ์นะครับเป็น เสา เสาเดียวนะครับ เสาข้างเดียว อยู่ฝั่งนู้นนะครับเสาเขา ฝั่งนี้ไม่มีเสานะเขาจะขึง นี่ครับ สะพานพระรามแปดนะครับ กำลังข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไปฝั่ง ไปพุทธมณฑลไปอรุณอมรินทร์เนี่ย ผมจะไปออกกาญจนาภิเษกนะครับผมจะใช้เส้นนี้แหละ คู่ขนานลอยฟ้านี่แหละ นั่งรถชมวิวทิวทัศน์นะครับในกรุงเทพ จากฝั่ง พระนครนะครับ ข้ามมาฝั่งธนแล้วตอนนี้ บรรยากาศสวยงามนะครับ ฝั่งซ้ายก็จะเป็นวัดบางยี่ขันนะครับนี่ ตรงนี้จะไปโรงพยาบาลศิริราชได้ด้วยนะครับ มีลูกศรบอกนะครับ เลนซ้ายสุดนะครับจะไปศิริราชนะครับนี่ เลนกลางกับเลนขวานะครับจะไปพุทธมณฑล นี่ครับก็จะมีแยกตรงนี้นะ <laughs> อย่าสับสนนะครับถ้าขับรถมา ก็มาทางปิ่นเกล้านะครับนี่ห้างพาต้า ห้างในตำนานนะครับพาต้าน่าจะเหลืออยู่ ปิ่นเกล้านี่แหละที่เดียวนี่แหละ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับวันนี้จะให้ดูกันแบบ ช้าๆหน่อยนะครับ วิ่งซ้ายสุดไปเลย นี่ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้านะครับสายสีน้ำเงิน ท่าพระเตาปูน เส้นจรัญนะครับ ตอนนี้ก็อยู่บน คู่ขนานลอยฟ้านะครับถนนบรมราชชนนี เส้นนี้จะไปนครปฐมนะครับ ไล่ไปตั้งแต่พุทธมณฑลสายหนึ่ง สายสองสายสามสายสี่นะครับ ไปยันนู่นเลยนครชัยศรีนู่นสายห้าหกเจ็ดเลยนะครับ ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะครับฝั่งซ้าย คู่ขนานลอยฟ้านี่ ไม่ได้เสียตังค์นะครับใช้ฟรี ความยาวนี่น่าจะประมาณสักสิบสี่กิโลเมตรนะ จากแยกอรุณอมรินทร์นะครับไปถึงพุทธมณฑลสายสอง รถมอไซค์ เขาห้ามขึ้นนะ ยกเว้นรถตำรวจขึ้นได้นะครับ มอเตอร์ไซค์ทั่วไปนี่ขึ้นไม่ได้ รถบรรทุกก็ห้ามขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นรถกระบะนะครับ ห้ามมีคนนั่งข้างหลังนะครับ ถ้าไม่มีหลังคา เดี๋ยวโดนตำรวจจับนะครับเพราะว่าเขา ป้องกันอันตรายนะครับเพราะว่ามันสูง คู่ขนานลอยฟ้านี่มันสูงเท่ากับตึกห้าชั้นเลยนะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุแล้วคนที่นั่งท้ายกระบะมา กระเด็นลงไปนี่ตกลงไปนี่ตายนะครับ เขาก็เลย ห้าม ผู้โดยสารนั่งอยู่หลังรถกระบะนะครับโดยไม่มีหลังคา เพราะว่าผมเคยโดนมาแล้วนะครับ หลายปีแล้วล่ะ ผมจะไปเยี่ยม หลานนะครับที่ ไม่สบายนะครับอยู่โรงพยาบาลศิริราช ผมใช้เส้นนี้แหละ ก็ไปกันหลายคนนะครับมีทั้งคนนั่งหลังแล้วก็นั่งข้างใน แต่ข้างหลังไม่มีหลังคานะ โอ้โหโดนตำรวจขี่มอไซค์นี่สกัดเลยนะ เสียค่าปรับไปเลย <laughs> ถึงได้รู้นะครับ และนี่คือ ถนนบรมราชชนนีนะครับข้างล่าง ข้างบนก็ที่วิ่งอยู่นี่ก็เป็นคู่ขนานลอยฟ้า ไปนู่นนะครับพุทธมณฑล นครปฐมนะครับ แต่ว่าผมจะลงไปทางบางแค ยังไม่ถึงทางออกนะครับวันนี้ก็ขับ ช้าๆหน่อยนะครับ เพราะว่า ท่านผู้ชมท่านบอกว่าผมขับเร็วไปหน่อยนะครับดูไม่ทัน <laughs> วันนี้ก็เลยลดลงมาหน่อยเหลือหกสิบนะครับความเร็ว ก็บรรยากาศดีนะครับ วันเสาร์วันนี้นะครับ สิบเอ็ดโมงพอดี ท้องฟ้าสดใส ฝนนี่น่าจะไม่มีแล้ว ดูสภาพอากาศบรรยากาศแล้วนี่ ไม่มีเมฆฝนนะเนี่ย เมฆบางตาอย่างนี้ไม่ ไม่มีแน่นะครับฝนฝนน่าจะทิ้งช่วงไป คลิปนี้ก็ยาวหน่อยนะครับ ออกจาก ส่งของให้ลูกค้าเสร็จนะครับที่ ตลาดโบเบนะครับ แล้วก็ข้ามสะพานพระรามแปด มาขึ้น คู่ขนานลอยฟ้านะครับ ถือว่าเป็นเส้นทางที่เคยรีวิวแล้วล่ะ แล้วก็ เก็บบรรยากาศมาฝากกันอีกนะครับ อันนี้ก็คือทางออกนะครับนี่บางแคบางบัวทองนะครับ อีกหนึ่งกิโลเมตรนะครับจะถึงทางออก ก็อ่านป้ายไว้แต่เนิ่นๆนะครับจะได้ไม่สับสน ถนนบางเส้นนะครับรถก็เยอะนะวันนี้วันเสาร์ โดยเฉพาะถนนที่เขามีการก่อสร้างอะไรพวกนี้ แต่แต่นี่มันเป็นบรมราชชนนีนะครับ ข้างล่างฝั่งซ้ายก็จะเป็น สถานีขนส่งสายใต้นะครับสายใต้ใหม่ เนี่ยตรงที่ผมจะออกเนี่ย ตลาดคลองถมเขาก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือฝั่งซ้ายนะครับคือสถานีขนส่งสายใต้นะครับ ผมก็จะออกตรงนี้นะครับไปกาญจนาภิเษก ไปทางบางแคนะครับ เนี่ยข้างบนเนี่ยสูงมากเลยนะครับ ถ้าเราจะไปพุทธมณฑลเราก็ยังไม่ต้องลง ผมจะไปออกบางไปทางบางแคนะครับ